โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยปวดหัวว่ะ
เฮ้ย Focus เหรอ
ฮะ ใช่ ว่าแต่มึงใครวะ
เออกู Foregood ไง
เอออ่าโอเค Foregood ว่าแต่เราอยู่ที่ไหน
กูก็ไม่แน่ใจว่ะแต่ที่รู้ๆแม่งเป็นคฤหาสน์
อ่ะเอาละเรามาอยู่ได้ไงในที่แบบนี้เราไม่ควรได้ไปดูสิแม่งน่ากลัว
ใช่ไง
กูนั้นจำไม่ได้ว่าเรานั้นมาได้ไง
กูก็ไม่รู้ว่ะมึงคงต้องมาคิดเพราะเราโผล่ที่นี่ในแบบระยะที่โคตรประชิดอาจจะมีอะไรที่มันนั้นสิงแล้วก็สถิต
แต่กูว่ามึงไม่ควรจะพูดเลยสักนิด
แล้วเอายังไงดีอ่ะ
ก็คงต้องสำรวจให้ทำยังไงดีล่ะ
ก็คงต้องไปตรวจจะมีอะไรอีกวะ
หรือจะเรียกรถตำรวจหรือว่ามึงมีพระ
ถ้างั้นกูคงต้องมาสวด
เดี๋ยวถ้ากูจำไม่ผิดมึงบอกว่าเป็น
ฮะ
Slenderman
แล้วกูจำได้อีกว่าเราก็เจอ Slenderman
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกูพยายามจะ understand มาซะรัวแบบนี้ใครๆก็บอกว่ามันเวอร์แทน
เสียงไรอ่ะ
กูไม่รู้
มึงได้ยินไหมอ่ะ
กูไม่รู้
มันดังมาจากไหนอ่ะ
กูไม่รู้
เฮ้ยมึงนี่เหมือนใครวะ
กูไม่รู้
โอเคชัดเจนว่ะ
กูว่าเราต้องแยกย้ายกันไปดีกว่า
ที่พูดมาก็ถูกเราไปสำรวจกันดีกว่า
นี่แหละที่ต้องการเมื่อมีพบต้องมีจาก
คืออะไรวะ
ไม่รู้ทำให้มันคล้องจอง
งั้นกูเดินไปหรือว่ามึงจะเดินไป
มึงอะเดินไปมึงไม่ต้องเดินมา
งั้นกูเดินไปมึงไม่ต้องเดินมา
ใช่กูไม่เดินมาเพราะกูจะเดินไป
เอาสรุปใครจะไปหรือใครจะมา
มึงอะไปกูอะไปไม่มีใครจะมา
แล้วข้างหลังมึงคือใครที่กำลังจะมา
เลิกเล่นสักทีมันไม่มีใครจะมาเอ้ยเชี่ย
เอ้ยเชี่ยเรารีบแยกกันเร็วกูไปทางซ้ายมึงไปทางขวานะโอเค
ไปดิ จัดไปเอาเลยครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ผมอยู่คนเดียวผมน้ำมึนแล้วก็งงนี่มันฝันหรือมันเรียวทำเอาซะพะวงว่าตัวกูเริ่มจะเบียวเดี๋ยวก็แนะนำ Foregood ไหนบอกว่าจะแยกงั้นผมต้องเช็คให้แน่ใจโดยการโทรเลยทีเดียว
ฮัลโหล
Foregood Foregood
ว่ายังไงวะ
ทำอะไรอยู่ตรงนู้น
ตรงไหนวะ
เอากูเห็นมึงหันหลังอะ
ทำอะไรของมึงกูเจอแผนผังมันทำให้กูรู้ทางออกคฤหาสน์จากด้านหลังของฝาผนังนี่มันเป็นความหวังแล้วก็ความขลังเหมือนกับในหนังเลย
เอามึงเจอแผนผังแล้วกูเจอ
Focus มึงฟังกูนะนั่นไม่ใช่กูเลย
เชียเอ้ยไปที่ไหนก็เจอผีจะทำอะไรจะทำยังไงก็มีทางเดียวคือกูต้องเดินหนีแต่กูไม่เดินแล้วกูจะวิ่งไปตามทางเดินสีดำมืดสนิทแล้วก็ไปเจอแต่เดี๋ยวนะ Foregood นี่ เฮ้ยนี่ Foregood มึงเจอทางออกแล้วช้าช่วยกูด้วยกูแม่งเจอผีตลอดเวเลยอ่ะว่าแต่ทางออกมาอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปกันซะ
ฮัลโหล Focus ได้ยินมะกูเจอทางออกแล้วมึงอยู่ไหนอะถ้าได้ยินก็ตอบด้วยนะเว้ย
อ้าวเชี่ยแล้วกู